ครับผม ไม่เพิ่งกินข้าวเสร็จครับ ยังไม่หลับ เดี๋ยวรอพี่บุญแป๊บหนึ่ง ตะกี้ นัดกันไว้แล้ว แต่ ผมเข้ามาไม่ทัน ตื่นแล้วครับ เออ นี่ไงพี่บุญมาแล้ว เดี๋ยวกด กดชวนพี่บุญแป๊บหนึ่งนะครับผม เออ สวัสดีครับ ตั้งกล้องดีเอิง
อะไร ดีครับ
นอน
ฮะ แล้วนึงเน็ตมันไม่ดียังไม่ได้ติดเน็ตเลยอะ
จบ อดเล่น
เล่นได้
แต่โทรศัพท์พี่ก็ดี
ได้
เป็นไง แล้ว ย้ายเข้าคอนโดแล้วเหรอ
ย้ายแล้ว
เจอ เจอพี่ก้าวอ่ะ
เดี๋ยววันนี้ไปทำ อย่าไปทำอะไรมามั่ง
ออกกำลังกายครับผม
เอ้ย เอาเรื่อง
<laughs> ฟ้องทุกคนที่ออกกำลังกายนะแหละ
เหรอ
หุ่นเขาติดเที่ยว ช่วงนี้เขาไปเที่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช
เที่ยว่ ออกกำลังกงออกกำลังกาย
โอ้ยเจ็บ เน็ตมันไม่ดีอ่ะ
มันจะเป็น
มันต้องหาทางให้เน็ตมันดีๆยังไงวะเนี่ย เน็ตมันแค่ขีดเดียวเองอะ
ภาพ
ฮะ
ภาพพี่ที่ ได้อยู่
โอ้เลย
เออ
เออ
ได้ข่าวว่ามีมุมรูปผม
<laughs> รอก่อนของยังมาไม่ถึง
อ๋อแล้วไป รอดตัว
ทำไมผมตรงนี้มันกระดกอ่ะ ฝั่งนี้
ไหนพี่ เนี่ยนะ
ผมอีกฝั่ง
นี่เหรอ ผมมันยาว
เออ
ตรงนี้มันปิด
อ๋อ
ก็คือก็กระดก ไว้ผมทรงไหนจะไปตัดผมอีกรอบแล้วเนี่ย
เหมือนกันอยากตัดแล้วเนี่ยผมยาวแล้วอ่ะ
อืม มันไม่คิ้ว
โอ้
มันไม่โซเชียล
แล้วน้องอ่ะ
ยังไม่เจอ
ฮะ
ยังไม่เจอพี่ก้าวเหรอ
ยังไม่เจอ
เออ อะไรนะจะถามอะไรนะพี่
แล้วน้องกับปั้นอ่ะ
กลับอุบลไปแล้ว
เอา
กลับ วันไหนวะ ยี่ ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้าจำไม่ได้วัน
อ๋อ
พี่บุญดูเป็นเมียมาก ขอขอขอประโยคนึงได้ปะประโยคนึง
อะไร
ในลองของ <laughs> ขอขอประโยคดิเอาจำไม่ได้
จำได้
ขอ พี่เอเนจีไม่ต้องเท่าเดิมเลยขอ เอา เขินเขิน
เอาจริงเหรอ
เอาแบบอ่อนๆก็ได้
โอ้โห โคตรร้ายแรง แป๊บนึง แสงมันงงๆ เอาจริงเหรอ
เออ สัก
โอ้
เป็นผู้กำกับให้ เป็นผู้กำกับให้
อ่ะ
สามสองหนึ่ง action
หัวขา อ่า
คอมดับเลยไหมเนี่ย
<laughs> จะผอมลงอีกแล้วอ่ะ
ก็ผมออกกำลังกายแม่ กินคลีน กลับมากินคลีนแล้วเรียบร้อย
ไหนเบ่งกล้ามไหนเบ่งกล้ามโชว์หน่อย
เดี๋ยวพี่ปาร์ตี้ด่าหัวอีกก็ได้ เอาออกก็ได้ ไป กลับไปกินแบบหลายๆมื้อแล้วนะพี่ เร็ว
ไม่กินไม่กิน
อีแกะตีเอาดิ
<laughs>
แก่ตีเลย
เบ่งกล้ามให้ดูหน่อย
ไม่มี
นี่ไง นี่เบ่งให้เราดูแล้ว
ไม่มี ไม่มี
ไม่จริง ไม่จริง
แค่บอกไม่มีกล้าม
แล้วยังไม่อาบน้ำใช่ไหม
ยังไปฟิตเนสมา กี่โมง หกโมงเกือบทุ่มเอง ไม่เหม็นอยู่ห้องแอร์ อยู่ห้องแอร์มันบ่เหม็นนี่
เมนนี่
บ่เหม็นนี่ไหนไหนขอขอเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมเรื่องมักต้วนมักต้วนไหนเล่าให้ฟังหน่อย ขอขอรีรัน นะ มันเป็นอา
อ้าย
อาการมันเป็นยังไง นะ
ไม่ก็คือแบบเหมือนนอนอยู่แล้วก็แบบโทรศัพท์มันก็สั่นไงเพราะคนเขาไอ้นี่เข้ามาถึงท่านเข้ามาก็แบบก็เลยตื่นแล้วก็เลยดูว่าแบบ เหมือนแฟนคลับ inter fan เขาแบบทักไปบอกว่าแบบเออพี่เป็น fanboy เป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างงี้แล้วมาร์คตัวก็ตอบว่าแบบ ยังไงวะ เหมือนพี่แบบพี่แบบลงอีโมแบบแบบเวลาไม่ได้บัตรเวลาไม่ได้ไปคอนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบลงอีโมร้องไห้ไว้มาร์คตัวก็บอกว่าไม่ต้องร้องนะ
อ๋อ
ก็เลยแบบว้า
นี่ ตอนแรกผมเห็นผมก็ ของจริงป่ะวะ ผมก็ไปเข้าไปดูใน Twitter มาร์คต้วนเลยแล้วก็ดูตรง reply เขาไอ้ของจริง ผมแบบ อกแตกตายอะนะถ้าสมมติอะ get feel อยู่ ถ้าสมมติแบบ แจฮยอนนะแบบแล้ว เขามาตอบเนอะเฮ้ย แมน
เหมือนจะตาย
เออ
คืนนี้จะเล่นปะเนี่ย
เล่นดิพี่เดี๋ยวแป๊บ เด็กชาย บวกเก้าไม่เดี๋ยวทักไปหาพี่เก้า
อืม เดี๋ยวบอกไปซิที่เรามาไลฟ์วันนี้เพื่อ
ไม่รู้
เอาก็ขอบคุณเขาไง
ได้ดูปะเนี่ยเมื่อเมื่อคืนนี้ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง ไม่รู้เลย เห็นไหม
หลับเมื่อคืนหลับไว
เออ เห็นไหมเมื่อคืนไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง เอาใหม่อีกรอบก็ได้
อ่ะ
อ่ะเอาพี่ปุ่นก่อนเอ้ยพี่ปุ่นพูดไปแล้วนี่
เออ
เอออีกรอบนะครับผมเมื่อคืนผม เอ่อไลฟ์ตอนดึกไปหน่อยหลายคนอาจจะยังไม่ได้ดูก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมสำหรับเก้าร้อยบาท เอใช่แล้วก็ เอ่อ congrats กับพี่บุญด้วย หนึ่ง M หนึ่ง M เมื่อไหร่ผมจะหนึ่ง
แป๊บเดียว
สาธุ
เดือนเดียวอะ
เบื่อเบื่อตัว K แล้วอยากได้ตัว M
เออ อยากได้เครื่องหมายบวกมาเอ้ยเครื่องหมายติ๊กถูกมากกว่าตอนเนี้ย
เออทำไงอะพี่เอ้ยโอ้โหผมทำไปแล้วแล้วผมโดนแฮ็กนี่
ไม่มันต้องไม่คือพี่เคยส่งเรื่องไปแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงอะต้องไปถามคนที่เขาเคยทำ
อืม
อันนี้ไม่รู้จริงๆแบบเขาจะมาดูตอนไหนอะหรือว่ายังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง
ไม่รู้
พี่ก็ไม่รู้ใช่ปะผมก็ไม่รู้ผมอยากได้เครื่องหมาย verify แล้ว
อืมไม่ใช่อะไรกลัวโดนแฮ็ก กินข้าวกี่มื้อวันนี้
สองแล้วพี่เดี๋ยว ตอนเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง
ดีแล้วเดี๋ยวผอมเกินผอมเกินแล้วหน้าแก่ไม่ชอบ
ลูกค้าไม่จ้างไง ไอ้ตอน
จ้างใครไม่จ้างก็จ้างเอง
จ้างยังไง
เอาตังค์ไป
ดูดูดูเลยลูกค้าไม่จ้างเลยตอนอ้วนอันนี้ไม่พูดถึงนะแบบแค่ผมนะคือเราไม่ได้แบบบอกว่าคนอ้วนนี่คือไม่ดีนะแต่แค่ ผมอ่ะอันนี้ชี้แจงให้คนดูเข้าใจก่อนเผื่อแบบเขาไม่เข้าใจก็คือ อย่างผมเนี่ยเนาะผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรนักแสดงเนาะถ้าเราแบบอ้วนออกหน้าออกตาเกินไปลูกค้าเขาจะแบบ อย่างงี้ เออเราลองลองผอมๆดูบ้างเพราะเรายัง ผอม ให้ลูกค้าดู เออ รอตอน สรุปไม่มีใครจ้างเลยครับผม
<laughs> ต่อให้ผมก็ไม่มีใครจ้าง
ใครดูอยู่ถ้ามีลูกค้าลูกคงลูกค้าหลงเข้ามาดูก็จ้างนะครับผมตอนนี้กำลังผอมแล้ว <laughs> ช่วงนี้ไม่มีตังค์อ่ะ
อย่าอย่าพูดว่าไม่มีตังค์เพิ่งไปรับเงินมา
ไม่มี ไม่มีจริงๆไม่มีเนี่ยบอกอะไรนะ จะพูดว่าอะไรเมื่อกี้นะลืมเลย ลืมแหละ ลืมแหละ จบกัน
แล้วเมื่อไหร่เลี้ยงข้าว
จบกัน ฮะเออจำได้แล้วโอเค วันนั้นไปถ่าย เอ็ม วี พี่บุญเซ็นรับเงินต่อหน้าต่อตาครับทุกคน และ แล้วว่าเลี้ยงข้าวเลยนะพี่พี่เฮ้ย อย่างเงี้ยรอดูว่าเขาจะเลี้ยงผมไหม
แล้วถ้าเงินตัวเองออกเลี้ยงปะ
ฮะ ไม่เกี่ยว
เอ้ยอะไรไม่ไม่ได้ดิ
โอ้ผมผมไม่ค่อยมีตังค์พี่ผมเป็นเด็ก ยังเก็บตังค์อยู่เลย
ไม่จริง
เออพี่โตแล้วไงพี่สามารถแบบ
คือ
เลี้ยงได้แล้ว ผม เด็กที่แบบ ต้องเก็บหอมรอมริบ ใช่ไหม
เก็บไปทำไมบ้านก็รวยปะ
รวยตรงไหน
ทุกตรง
เดี๋ยวโทร ให้ไหม ไม่รวย เนี่ย
รวย
เอาพี่ทำบ่อกุ้งนี่ เร็วเร็วแล้ว เรื่องตุ้มหูนี่เมื่อไหร่จะจะเสร็จมีแบบหนีบให้ นะ
มี เดี๋ยวเอาไปให้
เออ
แต่มันเป็นหนีบแบบข้างบนนะตรงเนี้ย
ได้ผมไม่ติด ตรงนี้
เออ
เออวันนั้นลองใส่ตุ้มหูแล้วชอบ มากี่ปีแล้ววะสามปี ตอนนั้น
ก็บอกแล้วเท่ไปเจาะเลย
ผมมันแบบ ยังไงอะ ก็คือครั้งครั้งก่อนที่เจาะไปเงี้ย แม่มาเห็นไง
โดนแม่ตีก้น
เออ ถอดออก แล้วก็ ปล่อยตันซะผมก็ โอเคแล้วก็ถอดออกก็ปล่อยตัน เออแต่ก็อ่ะแม่ขอไว้เรื่องนึงไม่อยากให้แบบเจาะหู ก็โอเคไม่เป็นไร แต่ตอนนั้นมันเด็กไงตอนนั้นมันเด็กแต่ตอนไม่น่าจะว่าอะไรแล้วแต่ว่า
อืม
แค่ ก็ยังไม่อยากเจาะอะไรแต่อยากแบบหนีบหนีบแบดแบดไว้ก่อน
ไอ เอาอะไรมาแบด
เออ เอามาแบดเลยอยากเออไม่อยากแบบมีอ c เซสซอรี่บนหูบ้างอะไรเงี้ยเผื่อได้เป็น บุญสไตล์
<laughs>
ไอ้บุญสไตล์เหรอ่ะ แบบ ซี อี โอ ของเขาแบบมาจ้างเราบ้างอะไรเงี้ยให้เราไปเป็นนั่นให้เซนเตอร์ให้อะไรเงี้ย แบบหนีบก็มีแบบเจาะก็มีหรือจะเอาแบบไหน เจาะนี่หรือเจาะนี่ได้หมดผมไม่ติด ผมไม่ติด
ค่าจ้างห้าสิบพอ
เอาเลี้ยงข้าวพอแค่นั้น
เอ้ย
เลี้ยงข้าวพอไหนเมื่อไหร่จะมีแบบไม่รู้อะ
มีแล้วก็ลงไว้ในทวิตไงไม่เห็นน่ะ
จะมีกี่แบบ
จะออกแบบแรกสามแบบ
อ๋อคอลเลคชันแรกสามแบบอย่างนี้เลยปะข้างบนหมดเลยปะ
ไม่มีข้างบนอันหนึ่งตรงนี้สองอัน
อ๋อก็จะเน้นตรงนี้ตรง
ใช่ แบบใส่แบบให้มันเข้ากันนะบนล่าง แล้วเสื้อแล้วเสื้อ
อุ๊บไว้ก่อนตอนนี้อยู่ในขั้น
เฮ้ยไม่ได้ดิ
อุบไว้ก่อน
จะได้นัดถ่ายทีเดียวไง
ของพี่เสร็จตอนไหน
น่าจะสักเดือนหน้าละมั้งกลางกลางเดือนไปปลายเดือนนั่นแหละ
โอ้ เอ้ยแต่ผมว่าอาจจะทันก็ได้
ทาน
อืม อืม ได้ collab กันหนึ่งรุ่น
จัดไป
เอ้ย เอาอันแรกไปก่อนแล้วก็อันสองค่อยมา collab กัน ช่วยกันขายของอันนะ หอครับผมต้องช่วยกันมาทำอาหารกินนิดนึงครับ
ใช่ฮะ เออ โอ้ยตอนเน็ตไม่ได้อ่ะ
ก็โทรศัพท์ไงพี่
อืมเน็ตมันกาก ไหนแล้วฟิตเนสไปทำอะไรมามั่ง วิ่งอย่างเดียวอ่ะ
เล่นทุกส่วน
อุ๊ย ไม่ธรรมดา
หลัง อก ท้อง ใครจะมาก่อนกันรอดูเลยปวดเลย บุญกับเปรม แท็กใครจะมาก่อนกัน
ก็มาแล้วป้าตอนเนี้ย
ไหนไหนไหน น้องกะทิ
วันนี้
น้องกะทินะ น้องบุญครับ
ครับ
น้องบุญครับ เมื่อไหร่
ครับ
น้องจะหายไป น้องบุญเรื่องกว่านี้นะครับผม
ฮะ
น้องกะทิ
โอ้กินเยอะ หายแล้วเหอะ
คิดว่ากินเยอะตอนนี้ยังไม่พอต้องต้องเยอะกว่านี้อีก แล้วก็ เออก็แค่กินเยอะแหละ ที่พี่ต้องทำไม่ต้องกลัวอ้วนพี่ จริงๆ
โอ้มันอ้วนเดิมอ้วนออกหน้าเด้อนี่ก็อ้วนแล้วนะ
เชื่อผมถ้าพี่กินแบบ ไก่ทุกมื้อไม่ไม่มีทางออกหน้าแน่นอน เชื่อฉันนี่ เพราะฉันเคยอ้วนมาก่อน เพราะฉันอ้วนมาก่อน
เอ๊ะกี่นาทีละ เอากดไม่ได้
แต่มีคนเชียร์พี่บุญสู้ คือในในคำถามที่เขาถามมา มีแค่ไม่กี่คำถาม ก็คือเปรมบุญหรือบุญเปรมเรียงกันแบบสิบยี่สิบอัน ตอบยังไงอะ เอาเป็นว่า แล้วแต่ฤดูกาล เมื่อกี้
<laughs>
อะเปรมบุญนี่คือน่าจะหมดไปแล้วแหละ ลองของ อะไรนะบุญเปรมมาสองปี เราก็โม้ซะนานว่าลองของเนี่ยลองของมาแน่ของมาแน่ สองนาที
สองนาที
ขอบคุณเจง สอง ทุกอย่างผ่านไปเร็วมาก ไม่เป็นไร ก็ บุญเปรมไปก่อน
พี่ก้าวตอบยังอ่ะ
ยังไม่ได้ทักไปเลยจะทักไปยังไงเดี๋ยวที่ก่อนเหรอ
แต่ Discord ไม่ได้ไม่ได้ตอบเนี่ย
คุณ number nine bro
ออนปะ
ไม่ออนครับผมแต่ทักไปน่าจะขึ้น
เอา
ทักไปน่าจะขึ้นอยู่ Hi bro เกอร์ไปหนึ่งทีหน้ายิ้ม ช่วงนี้น่าจะซ้อมแฟนมีตอยู่มั้งพี่ก้าว
เออเออใช่ ไปลาคอนโด ลาพี่เขา
ขอบคุณทุกคน
แล้วก็ไปอาบน้ำด้วย
เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วเจอใน Discord เอเจอยู่แหละ
โอเค
ได้ครับผม อ่ะ ปิดท้ายก็คือ เอ่อ ขอบคุณทุกคนนะครับ อีกรอบเนาะ ขอบคุณทุกคนที่ follow ไอ จี ผมมาถึง เก้าแสน ถึงแม้ว่าใครจะเคย unfollow ไปแล้ว กลับมา follow ใหม่ก็ไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็มีเท่าเดิม <laughs> แล้วก็ยินดีกับพี่บุญด้วย หนึ่ง เอ็ม เรียบร้อยตามที่หวัง เย้
เย่
เป็น
ขอบคุณครับ
แรก คิดว่าตัวเอง
บ๊ายบาย
คิดว่าตัวเองถึงหนึ่ง
อะไรนะ
ตอนแรก
ไม่
ไม่ถึง
เอาตอนแรกคิดแค่แบบหนึ่งแสนก็พอแล้วอะ
เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นไงล่ะ
เกินคาด
เกมเล่น เออ ดีใจด้วยครับผม
ปะไปละ
ไปแล้วครับ บ๊ายบายทุกคน ซีหยอ
บ๊ายบาย See ya
อาบน้ำก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ อืม ผมล้อเล่นนะครับตะกี้เปรมบุญครับผม ไม่มีบุญเปรม ฟังไว้นะทุกคน ไม่มีบุญเปรมให้พวกคุณดูหรอก มีแต่เปรมบุญ เท่านั้น ไปแล้วครับผมบ๊ายบายล้อเล่นล้อเล่นบ๊ายบายครับ เอ้ยยังไม่ได้โชว์นั้นเลยแป๊บนึง ขอโชว์นี้ก่อน เน่ บ๊ายบาย